ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรม บุญส่วนกิติยาโน ผู้ลี้ภัยชาวลาวที่จังหวัดอุบลราชธานี องค์กรนานาชาติออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลไทยดำเนินการสืบสวนเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด โดยมีแถลงการร่วม สิบ องค์กรสิทธิมนุษยชนออกมา แถลงการดังกล่าวร้องขอให้รัฐบาลไทยเปิดการสืบสวนอย่างเป็นอิสระและมีประสิทธิภาพต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อเยียวยาญาติมิตรของเหยื่อ และร้องไปยังรัฐบาลลาวตลอดจนรัฐบาลไทย นักการต่างประเทศของทั้งสองประเทศ และหน่วยงานองค์การสหประชาชาติให้แก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิต่อนักปกป้องสิทธิชาวลาวที่ลี้ภัยอยู่ในประเทศไทย แถลงการนี้ร่วมด้วยสหพันธ์เพื่อสิทธิมนุษยชนสากล Amnesty International Focus on the Global South เวทีประชาชนเอเชียยุโรป มูลนิธิมนุษยะ พันธมิตรสากลเพื่อการไม่มีส่วนร่วมของพลเมือง Human Rights Watch Frontline Defender คณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากล ก่อนหน้านี้ครับ Human Rights Watch ได้ออกแถลงการมาก่อนหน้านี้ในเนื้อหาคล้ายคลึงกันครับ โดยกล่าวว่ารัฐบาลไทยควรเร่งเปิดการสอบสวนต่อกรณีดังกล่าวอย่างเป็นกลางโดยทันที ท่านผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภูมิภาคเอเชียได้กล่าวครับว่าเจ้าหน้าที่ไทยต้องมีการดำเนินการต่อการฆาตกรรมผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวลาวอย่างเลือดเย็นโดยทันที โดยรัฐบาลไทยควรเปิดให้มีการสืบสวนที่น่าเชื่อถือ และเป็นกลางต่อการฆาตกรรมครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ที่ถูกกระทำต้องได้รับผลที่ตามมาบุญส่วนกิติยาโนเป็นนักกิจกรรมที่ลี้ภัยมาจากลาวครับ เขาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเสรีลาว ที่รวบรวมเครือข่ายนักสิทธิมนุษยชนและแรงงานข้ามชาติลาวในไทย จัดกิจกรรมต่างๆตามวาระต่างๆ เช่น การประท้วงอย่างสงบหน้าสถานทูตลาวประเทศไทย และจัดงานอบรมที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน สิ่งแวดล้อม ต่อต้านคอร์รัปชัน และส่งเสริมประชาธิปไตย